ผ่านไปนะครับทุกผู้ชมเมื่อวานนี้การเลือกตั้งนายกอบจ47 จังหวัดและสมาชิกอบจ76 จังหวัดนะครับ ผลการเลือกตั้งหลายท่านอาจจะได้ติดตามแน่นอนผู้คนสนใจ ประเด็นว่าตกลง การลงสมัครเนี่ยในนามพรรคการเมืองที่ประกาศชัดเจนเนี่ยมีอยู่2พรรคก็คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ขณะที่จำนวนมาก อาจจะไม่มีกรณีของการสมัครในนามพรรคแต่ มีพรรคการเมืองสนับสนุนอยู่ รวมถึงอิสระ บทสรุปของการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชม นับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเสร็จสิ้นไปกลางดึกที่ผ่านมา เฉพาะสมาชิกอบจ47 จังหวัดเนี่ยขออภัยฮะเฉพาะนายกอบจ47 จังหวัด ไล่เรียงออกมาแล้วจากการวิเคราะห์ รวมถึง การสนับสนุนในพื้นที่ เป็นพรรคเพื่อไทยนะครับได้ไป18 จังหวัดนะครับ ขณะที่พรรคภูมิใจไทย12 จังหวัด สมัครในนามอิสระแล้วก็เป็นอิสระเนี่ย6 จังหวัดนะครับทุกผู้ชม ประชาธิปัตย์หมายถึงใกล้ชิดหรืออาจจะสนับสนุนหรือไม่แต่ไม่ใช่ในนามพรรค4 จังหวัด พรรคชาติไทยพัฒนา2 จังหวัด พรรคประชาชาติ2 จังหวัด พลังประชารัฐ1 จังหวัด รวมไทยสร้างชาติ1 จังหวัดและพรรคประชาชนได้เพียง1 จังหวัดนะครับทุกผู้ชม พรรคประชาชน ได้เพียง1 จังหวัดซึ่งเป็นจุดสนใจเพราะต้องยอมรับ ในนามพรรคการเมืองที่หาเสียงกันในช่วงที่ผ่านมาต่อเนื่อง พรรคที่เดินสายหาเสียงอย่างเข้มข้นก็คือพรรคประชาชน ท่ามกลางการจับตาดูว่าจะได้ที่นั่งนายกอบจหรือไม่ประการใดปรากฏว่าเกือบไม่ได้เลยนะครับทุกผู้ชม ไปได้ในจังหวัดที่เหนือความคาดหมายก็คือจังหวัดลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูน เป็นว่าที่นายกอบจพรรคประชาชนเพียงคนเดียว ก็คือนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์นะครับ ชนะการเลือกตั้งเหนือแชมป์เก่า ก็คือนายอนุสรณ์วงศ์วรรณ ของ พรรคเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชม จุดนี้เลยกลายเป็นจุดสนใจเพราะมีคนจับตาดูว่าพรรคประชาชนจะได้สักหนึ่งตำแหน่งหรือไม่ในฐานะนายกอบจ จะปักธงได้หรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เหนือความคาดหมาย และเข้าใจว่าจังหวัดลำพูน น่าจะเป็นจังหวัดที่มีคนไปใช้สิทธิ์มากที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม หลายการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมาในการเลือกตั้งทั่วไป ลำพูนก็มักจะเป็นจังหวัดที่มีคนไปใช้สิทธิ์มากที่สุด เมื่อวานนี้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชม จังหวัดลำพูน มีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ถึง 73.43% นะฮะ 73.43% แล้วก็ทำให้ผู้ชนะก็คือผู้สมัครจากพรรคประชาชนหนึ่งเดียวนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์ ชนะไปประมาณ 5,900 กว่าคะแนนนะครับ จากคะแนนที่ชนะเนี่ยได้มา 109,372 ขณะที่อันดับ 2 ซึ่งเป็นแชมป์เก่า 103,405 คะแนนนะครับทุกผู้ชม ก็ถือว่าพลิกความคาดหมายอยู่เหมือนกัน นี่เป็นจุดสนใจเมื่อวานนี้ และที่ลำพูนเป็นจุดที่ก่อนหน้า คุณทักษิณชินวัตรลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงด้วยนะครับทุกผู้ชม แม้กระทั่งโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ตอนที่คุณทักษิณสทรผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไปช่วยหาเสียงในโค้งสุดท้าย ไปเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็ลำพูน นี่ฮะท่านผู้ชม แต่ พรรคเพื่อไทยแพ้ในจังหวัดเล็กๆจังหวัดนี้ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ยังสามารถจะรักษาตำแหน่งนะครับ เอาชนะคู่ต่อสู้ของพรรคประชาชน ไปได้ก็ถือว่าหวุดหวิดอยู่เหมือนกัน ประมาณ 20,000 คะแนน คุณพิชัยได้ 383,123 คะแนน ขณะที่ผู้สมัครพรรคประชาชนคุณพันอาจชัยรัตน์ได้ไป
361,885 คะแนน
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือผลการเลือกตั้ง จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งคุณทักษิณไปหาเสียงในโค้งสุดท้ายให้ก็คือเชียงราย คุณทักษิณ ไม่สามารถจะช่วยให้ คุณสลักจิตติยภัยรัตน์ ชนะการเลือกตั้งนะครับ พ่ายแพ้กับแชมป์เก่า ก็คือคุณอธิตาธรวันชัยธนวงศ์ซึ่งลงสมัครในนามอิสระแต่ ถูกคาดหมายว่าพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนเนี่ยนะฮะ คะแนน ห่างกันประมาณ 20,000 คะแนนโดยประมาณอย่างที่เห็นหน้าจอ
ค่ะ
จุดสนใจอีกจุดหนึ่งของการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ก็คือศรีสะเกษ เพราะคุณทักษิณ ในฐานะที่เคลื่อนไหวหนักในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง ตั้งใจจะไปตีงูตีอะไรนะไล่หนูตีงูเห่าที่นี่ ปรากฏว่า ไม่สามารถจะโค่นแชมป์เก่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็แพ้ขาดด้วย แชมป์เก่า คุณวิชิตไตรสรณกุล อดีตนายกอบจ.ได้คะแนนไปเนี่ย
213,352 คะแนนค่ะ
ขณะที่คุณทักษิณไปช่วยหาเสียงให้คุณวิวัฒน์ชัยโหตะไวยสยะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ไปเพียง
45,889 คะแนน
นี่เป็นภาพใหญ่ๆ ขณะที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ภูมิใจไทยก็เลยกลายเป็นจุดสนใจขึ้นมาหลังการเลือกตั้งผ่านพ้นไป แม้ว่าในช่วงของการ หาเสียง จะไม่ปรากฏแกนนำพรรคลงไปช่วยหาเสียงก็ตามที เมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีอย่างที่เห็นในภาพ เดินทาง ไปที่อำนาจเจริญก่อนนะฮะ ที่นั่น พรรคภูมิใจไทย ไม่ได้ส่งในนามพรรคแต่ผู้สมัครซึ่งเชื่อว่าภูมิใจไทยสนับสนุนก็ชนะการเลือกตั้ง อำนาจเจริญ แล้วก็เดินทางต่อไปที่ศรีสะเกษ ท่านผู้ชมฮะ มาแสดงความยินดีกับคุณวิชิตไตรสรณกุล ผู้สมัครนายกอบจ.ศรีสะเกษ ซึ่งคะแนนห่างเป็นแสนแล้วณขณะนั้น ลูกสาวก็คือเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณไตรสุรี ขณะที่คุณพ่อ ก็คือคุณวิชิต ศรีสะเกษ เป็นจุดที่คุณทักษิณ ต้องตั้งใจที่จะเดินทางไป เหมือนมีความในใจอะไรค้างเก่ามากับคุณวิชิตซึ่งมีชื่อเล่นว่าส้มเกลี้ยง หมายถึงนายกส้มเกลี้ยง คนอนุทินเมื่อวานนี้พอไปถึง มีการเอาส้มมาต้อนรับ เจ้าตัวแกะส้มกินแล้วก็บอกว่ากินให้เกลี้ยง
ค่ะ
กินส้มเกลี้ยง
ชนะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ตอนที่เดินทางมาถึง ก็เข้าไปกอดลูกสาวของนายกส้มเกลี้ยง ก็คือคุณไตรสุรี ระหว่างเดินเข้าไปในศูนย์มีคนแซวว่าเขาไล่ไปแล้ว คุณอนุทินหันมาตอบว่าไล่ก็ไม่ไป คงจะหมายถึงไล่หนูตีงูเห่า กลายเป็นว่า ชนะเป็นแสนที่ศรีสะเกษ คุณอนุทินบอกเขาบอกกวาดให้เกลี้ยง คือกวาดให้ส้มเกลี้ยง ซึ่งเป็นชื่อของคุณวิชิต ขณะที่คุณสิริพงษ์อังสกุลเกียรติอดีตสสศรีสะเกษ โฆษกกระทรวงศึกษาพรรคภูมิใจไทย พูดกับคุณอนุทินว่า ที่ท่านหัวหน้าเคยบอกไว้ก่อนหน้าว่าเนี่ยถ้าแพ้ให้เอาปี๊บมาคลุมหัว วันนี้ ผมขอเอาปี๊บมาคืนหัวหน้า แล้วหยิบปี๊บมาคืนให้คุณอนุทิน นี่เป็นบรรยากาศท่านผู้ชม พูดถึงปี๊บ
ค่ะ
มันมีประเด็นหลายเวทีที่คุณทักษิณไปหาเสียง แล้วบอกว่าอย่าให้ผมอายนะ
ค่ะ
ผมกลับมาแล้วนะ อย่าให้ผมต้องเอาปี๊บมาใส่หัวนะ ไปดูบรรยากาศ
อะไรหัวหน้าเคยฝากเอาไว้บอกว่า ถ้ามึงแพ้ มึงเอาที่กูหัว มึงเอาที่กูหัวเดี๋ยวบอกเอามาคืน คืนครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็เป็นบรรยากาศของความยินดี จุดนี้เนี่ยเป็นจุดสนใจแต่ต้นนะครับ ซึ่งถูกมองเรื่องความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจด้วยพรรคภูมิใจไทยด้วย คุณอนุทินก่อนหน้านี้บอกว่าคุณไตรสุรีบอกไม่ต้องมา เมื่อวานนี้บอกมาเพราะสงสารแล้วก็เป็นห่วง ก่อนจะนับคะแนนยังโทรมาบอกกวางแพ้แน่กวางแพ้แน่สุดท้ายชนะแบบ หนูไม่ยอมไปไหนที่ศรีสะเกษเนี่ย
ผมก็ หวั่นๆอยู่ว่าถ้าเลขาผมแพ้ แล้วผมจะ อยู่มองหน้าคุณพ่อเขาได้ยังไงนะครับก็ แต่ว่า ความเป็นมท.1ก็ต้องวางตัวเป็นกลาง นะครับก็ได้แต่ ส่งกำลังใจได้แต่สวดมนต์
มองว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คุณวิชิตชนะคุณทักษิณในการลง
ก็ เราไม่มีสีครับ คุณวิชิตบอกแล้วว่าท่านนายกวิชิตบอกว่า ท่านมีสีเดียวคือศรีสะเกษ นะครับคำนี้มันมีความหมายยิ่งกว่า มนต์ใดๆนี่ก็เรียกว่า ยิ่งเก่า นะครับก็ยิ่งเก่า นะครับยิ่งเก่า ยิ่งมีพลังมีบารมีที่จะทำให้ความเจริญทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกผมก็ส่งปี๊บมาให้ทุกคน ว่าหัวหน้ามาช่วยไม่ได้นะแต่ว่าหัวหน้าบอกได้อย่างเดียวว่าถ้าอาเจกส้มเกลี้ยงไม่ชนะท่านนายกวิชิตไม่ชนะพวกเองทั้งหลายใส่ปี๊บ นะครับเอาปี๊บคลุมหัวเดินเข้าสภาวันนี้พอลงรถมามันเอาปี๊บมาคืนกันใหญ่เลยนะครับผมก็ต้องคงเอามาคลุมหัวผมแทนนะครับที่ปรามาสพวกเขาเอาไว้
แสดงว่าหลังจากนี้ไล่หนูจากศรีสะเกษไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
มาดีจะไปไล่ทำไมล่ะผมไปไหนผมไม่เคยมาร้ายเลย อย่าไล่เลยครับเลี้ยงหนูเอาไว้สักตัวหนึ่งมาช่วยราชสีห์สะเกษนี่แหละนะครับไอ้หนูตัวนี้เนี่ยจะทำให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษไม่มีความผิดหวังแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งที่ว่า ทีมงานสจ.ก็แทบ จะชนะ เข้าทุกเขตเข้าทุกเขตด้วยนะครับก็ไม่รู้จะกราบยังไงกราบผ่านหน้าทีวีนี่นะครับครับ
คุณอนุทินส่งท้ายอยากฝากอะไรไปถึงคุณทักษิณไหมคะเพราะก่อนหน้านี้คุณทักษิณมาลงพื้นที่ศรีสะเกษแล้วบอกจะกินให้เกลี้ยงเลย
ท่านเป็นผู้บังคับบัญชา วันนี้ผลออกมาแบบนี้แล้วต้องไม่นึกถึงว่าอะไรเกิดขึ้นเวลาหาเสียงทุกคนก็ใส่เต็มที่ก็ ต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านก็มาช่วยลงพื้นที่หาเสียงให้มีการตื่นตัวการที่ท่านนายกทักษิณท่านกรุณามาช่วยหาเสียงหลายที่ก็เป็นการปลุกกระแสเป็นการสร้างความตื่นตัวส่วนเรื่องการแข่งขันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ขณะที่คุณวิชิต ไตรสรณกุล ว่าที่นายกอบจ.ศรีสะเกษ คว้าแชมป์แล้วก็รักษาเก้าอี้หลายสมัยเนี่ยเจ้าตัวบอกตอนแรกหวั่นใจมากเพราะอดีตนายกทักษิณลงพื้นที่เองและกระแสมาแรงมากแต่ที่สุด คลุกคลีกับทีมงาน ตนเองได้รับความนิยมสูงกว่าเพราะใกล้ชิดพื้นที่มากกว่า
แต่ที่ผ่านมานี่ศรีสะเกษของเราเวลามีเลือกตั้งเวลามีสมัครโดยเฉพาะในเรื่องของท้องถิ่นนี่พวกเราก็จะสู้กันนะครับไม่ว่าใครจะแพ้จะชนะนะฮะมันก็ ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้เพียงแต่ว่าครั้งนี้นี่ มันอาจจะมีพรรคการเมืองเข้ามายุ่งก็ทำให้คนศรีสะเกษของเรานี่แตกแยกกันพอสมควรนะครับถึงมากนะฮะเราคิดว่าในส่วนที่เราเข้าไปนี่เราก็จะพยายาม รวบรวมกันนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ เราอย่าไปแยกเลยเรื่องสีเราศรีสะเกษก็ขอให้มีสีเดียวเถอะคือศรีสะเกษอย่างที่ว่านะฮะถึงแม้จะเลือกตั้งแข่งกันมายังไงก็แล้วแต่นะฮะเมื่อจบแล้วก็ขอให้จบเถอะมาช่วยกันทำงานดีกว่านะครับแล้วก็ยินดีที่จะรับฟังไม่ว่าคุณจะ สีไหนอะไรนะครับยินดีรับฟังหมดนะครับส่วนเรื่องจะไปแบ่งสีกันอีกทีนึงก็เอาไว้เลือกสสเถอะครับเลือกนี้อย่ามายุ่งเลยครับก็ฝากไปยังคุณทักษิณด้วยก็แล้วกันว่า ผมเองก็ตัวเล็กๆอยู่ในพื้นที่นะฮะก็เล่นแต่การเมืองท้องถิ่นมา ในชีวิตก็ไม่เคยเห็นสภาไม่เคยเป็นสสอะไรกับเขาหรอกนะรู้แต่ว่าเขาชอบพรรคเพื่อไทย แถวนี้ก็เลือกกันไปส่วนเราอยู่ตรงนี้เราก็ว่ากันตรงนี้ก็จะฝากถึงท่านด้วยนะฮะท่านที่ ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะฮะถ้าท่านลงมายิ่งทำให้แตกแยกนะฮะเพราะต้องมาสู้กับคนท้องถิ่นความแตกแยกก็เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ แต่เมื่อมันจบไปแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรนะครับก็ขอว่า ปล่อยเถอะปล่อยผมตัวเล็กๆบริหารจังหวัดผมเองเถอะนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม การเลือกตั้งอบจ.ในภาพใหญ่แน่นอนผู้คนจับตาดู การลงมาเต็มที่ของทักษิณชินวัตร การที่อยู่เงียบๆแบบซุ่มๆแบบภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงิน และความพยายามเต็มที่ของพรรคประชาชนพรรคสีส้ม ผลเป็นยังไง ภาพใหญ่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยๆมาไล่เรียงกัน ช่วงหน้าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวานนี้ยืนยันนะครับว่า อาจจะผิดหวังบ้างแต่ก็ถือว่าชนะการเลือกตั้งอย่างน้อยลำพูน